อู้บ่พอเ t ็ดพี่น้องเฮ็ดดอกบักใหญ่ๆเลยพเนาะยายไปนําต่อไม้นี่โอ้เดี๋ยวสิบบกันเอาสบดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาอกเ็ดนี่ตีบ่พอเ็ดนี่มาซอกเ็ดวกแต่พอเ็ดยนเออเ็ดซอนี่กําลังตุ่มกําลังจอขึ้นเนาะ mà dí ở tới độ ngày đâu, cất nhàn này. ô ô mà cũng đi này này đây đây hết đây hết tông phun này tông phun một chút nào một này, này. Để. ô đây hết nhiều cầu hay cũng vào đây nó quá do họ ô hết nhiều con rồi trong cái sổ hết buộc to lửa tới ngày nói ba mấy con จิบซากัน่ซุงแล้วไปซ่อมอ,อ,อ,อายุเงินเฮ็ดเก็ออกลหลขนาดพอดว่า้องไปต่ออันนี้ป่าไว้ก่อนอันนี้พอแล้วพี่น้องเฮ็ดปวกสองดอกอยูง่งเลย ยูนี่เอฟยูนี่เอ้ยเขบูเห็นเป็นมูลเลยวะมา้องดอกเอาสอมจิมไปก่อน,นไปไปหาก,กันตอเจออีกแล้วดอกนึ่ง <c oughs> <c oughs> เจอเือละดอกโ <c oughs> อ้ว้าจีมอาเลยดิ ไปไปหากันต่อเลยเจี๊กและเจี๊ยบละโอ้ oh, ดอกนี้ดอกจุม๋ม oh, จุ๋มบานแล้ว oh, ออกดอกเดี่ยวโคโล่โอ้ยดีโอ้ตุยดีเดี๋ไปไปหากันต่อเก็บเธอระดอกฉันสีสีได้โคแกงอยู่บนน้อไปไปเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งโอ้ยเห็นเธอระดอก บะพรเกียงแท้เป็นแนวนี้ไปพี่อกต่อไปมาพร้เห็ดสออีกี่น้ะงเกนโอ้เบเอาเลยเบเอวเลยเฮ็ดปวกตัวใด้ดต่ดเฮ็ดสดมาหาเฮ็ดมาหาเห็ดปวกได้เฮ็ดสดสดพอดีแล้วพี่เกียงเซอนไม้เสีบเ กุเลีมุนฟ้ามุนดุงโอ้นี่หลายเติบล่ะ <t> <t> ไปต่อพออีกแล้วพี่น้อง <box> ดอกหนึ่งต่มเคยแต่ว่าดอกนี้ดงงอกใหญ่นี่นี่ดอกบันใหญ่เลยโอ้เอาสมนี้จากสิบดอกก็พอเกลี่ยมาไงโอ้ยักเน่าล่ะต้นต้นแมงไม้มาเจาะบุละ วัดี๋ยวไปหากันต่อมาพอเห็ดพวกไก่น้อยพี่น้องเ็ดพวกน้อยมกลายเลยเป็นแผ่นเลยค่อยเกินบ่เริ่มสิเปื่อยเ,เลยเห็ดนี่ไงเริ่มเปื่อยล่ะผู้เป็นละ บม่ปิดเลยเพื่อนบล็อมบอกโอ้มาพอเห็ดพี่น้งองเฮปโดมักมนใหญ่เลยเพื่อนยาไปน้ตโตไม้นี่โอ้เดี๋ยวเจ็บบ้างอย่าใย้เรามาเบิ่งคนงานของเราเก็บมนันไปสมุไปแล้วไปคั่มเว้ยข่าเบละ่ะเห็ดปวกนะได้แต่เห็ดนี่แหละนี่ พวกเดน้อยนึงงวกเดเห็ดอย่างบัวนี่เฮ็ตรงฝุ่นวะเฮ็ดเกเ็ดอย่างน้อเฮตัวกินเป็่นเฮ็ดนี่เฮ็ดขาวเฮ็ดแต่สมนี้อะยเฮ็ดนะเดเ็ดปวอ่ะส้นนี่เจ like, like, ียวเจวหนึ่งก็เจวอยู่แบบส้น อันนี้เฮ็ดนี้ชีเฮ็ดมกกินเฮ็ดมกกินแซ่บอนไรนี้ซอ,อ,อยซอยแล้วก็เฮ็ดมกอ้ยว